พ่อกำลังปรุงยาให้หลาน สูตรของพ่อเอง
ค่าเกลื่อน
ยาทาเกลื่อนว่างั้น
เนตจะไปสอบตำรวจ
อะไรมีเอ็มร้อยมีเหล้าขาว มีข่า
มีมดแรง
มดแดง
อืม
สารพัดสูตรของพ่อ <laughs>
ให้ร้านให้ออมกับ
ให้หลาน
ให้ออมกับเนต
ปรุงยาให้หลาน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในต่อ <laughs> วันนี้เข้ามา เยี่ยมพ่อแม่แล้วก็เล่นว่าว หน้าหนาว
ของเอง
อ้าวมาอีปุ้ย
อันนี้ผู้ใดสิมาเบิ่งตอน
เจ้าของที่
เบิ่งเองอยู่อีก
หลานเน็ตกำลังกิน
เข้าแถวรอรีดผ้า
โอ้ไม่เว้เขาแล้ว
รีดผ้าก็บ่รีดเด้มีเวลาปกติพุ่นสิไปรีดกันพุ่น
แม่กับน้องตั้งวงเสวนา
วันอาทิตย์นี่มื้อแลง
ไม่รู้เป็น
เขาแล้วเราเลย
เข้าแถวรอรีดกูว่างกูบ่รีดกูก็เล่นกัน
อะไรเป็นอะไร
อืม
เอาไปหูจักความแหน่ก็สิไปเฮ็ดตอนหมู่บ่เฮ็ด
อ๋อ
คือส่วนมากก็สิเป็นแบบนั้นแหละ ไปรีดยามมื้อแลงวันอาทิตย์
ถึงเวลาจังหลี
อืม
เอาผิวกัน
อืมเขาคิวกันรีดก็สิหมู่กันโดยปริยายว่าจะต้องรีดผ้าเวลานี้จังซี้ แต่ว่าเก็บผ้านี่คือเวลามาจากโรงเรียน ลงจากรถปุ๊บทุกคนก็สิเร่งไปเก็บผ้าเลย ถ้าลืมเก็บก็สิโดนทำโทษ ยึดโทรศัพท์นั่นนี่
หน้าใหญ่ไปไหนวะหน้าใหญ่ ไปดูบรรยากาศว่าว โซนนี้ เขากำลัง เอาว่าวขึ้น เหยี่ยวถลาลมเขา เห็นว่าวอ้าวลงมาแล้วลงมาแล้ว อืม <laughs> ว่าว ตะขาวซื้อมาสองร้อย หัวสักขี้กระเทียม <laughs> แต่วุ้นวิ่งไปแล้ว เตรียมหางว่าว ว่าวอะไรก็ไม่รู้หัวสักขี้กระเทียมอยู่เรื่อยเนี่ย เอามาแล้วแล้วแล้ว นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว